หาเฮ็ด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 ประมงมาโดนแล้วติ คุณประจักษ์ คำศิลาเฮ็ดประมงมาโดนแล้วบ่
แต่ก็
เฮ็ดเฮ็ดประมงมาโดนแล้วติ หาปลา
ผมก็อยู่กับบ้านนี่เลยครับ
ติ อยู่กับ
เกิดอยู่กับนี่เลย
เนี่ยตอนแล้วก็พอมีเขื่อนปุ๊บนี่ก็
ครับหาไปเรื่อยๆผมก็เราก็หาปลาปี
หาปลา
ปีสี่ศูนย์
ปีสี่ศูนย์
เพราะว่าลูกซื้อเครื่องเรือให้แล้วก็บ่มีแนวสิไปไร่นาก็บ่มี
ติ เอาไหนาไปไส
ก็นี่ล่ะก็น้ำท่วมน้ำหยังไป
ติโอ้ติ ได้เฮ็ดนาบ่
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดมาตั้งแต่ปี
ติ
ศูนย์ห้า ปีตันเขื่อนศูนย์ห้า
ติ อ
เริ่มตันโครงการ
ื
ศูนย์ห้า
มครับ เจ้ามีนาอยู่นี่นี่บ่เถาะ
แต่ก่อนมีนั่น
ครับ
อยู่เลย
อ๋อ นาเจ้าอยู่อยู่หม้องน้ำท่วมนี่บ่เถาะ
บัดนี้ก็ ได้ค่าเรือมาก็ไร่ละห้าร้อยสมัยแต่กี้ก็มา
อ๋อ
แบ่งน้องแบ่งนุ่งกันพ่อแม่เนาะสมัยมูลมั่งก็จั่งใดก็
ครับ อ๋อ
เลยบ่ได้หาแต่ปลาทำแต่งาน
มีมีจักไร่อะแต่กี้
แต่ก่อนบ่
อา
แต่ก่อนมันมีอยู่ สามสิบเท่าสามสิบหก
เออ
สามสิบเจ็ดไร่นี่แหละ
ติ ได้ไร่ละห้าร้อย ได้เงินหลายปานใดตอนนั้น
แต่ก็
ได้เงินหลายปานใด
มันไร่ละห้าร้อยสมัยแต่กี้มันก็สิได้หลายปานใดแล้วแนวพ่อแม่ผมก็ยังเป็นเด็กๆอยู่
เออ ติ
เพิ่นก็มาแบ่งน้องแบ่งนุ่งอั่นว่า
อ๋อ
มูลมั่งอิหยังกันละ
ครับ
ซุมพ่อซุมแม่
อืม ครับ
ครับหาแต่ปลาแต่ก็ไปกรุงเทพกรุงไทยหาปัวทำการทำงานไป
อืม ติ พอพอมีรายได้อยู่แม่นบ่หาปลานี่
ก็พอได้อยู่แต่ว่าก็บ่แน่นอนดอกเฉลี่ยก็มื้อละ
เออ
ร้อยร้อยกว่าบาทที่ว่าน้ำมันเดี๋ยวนี้มันก็แพง
ติ
น้ำมันก็ลิตรละสี่สิบ
อืม อืม
เบนซินเนาะนี่ล่ะ
เอ่อชื่อชื่อว่าจั่งใดก็ลองบอกชื่อนามสกุลใหม่กันนะครับ
ประจักษ์
ประจักษ์นามสกุล
คำศิลา
เออประจักษ์ คำศิลาติอายุห้าสิบห้าปีเนาะ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองเอ่อเป็นคน
ห้าสิบสองเพราะว่า
บ้านบ้านสะอาดนาทม
ผมเกิดเก้าเก้า
ติ
เก้าเก้านี่มันก็ต้องห้าสิบสอง
เอ่อเป็นคนสะอาดนาทมโดยกำเนิดเลย อยู่กับเห็นการสร้างเขื่อนเห็นน้ำท่วมมาตลอดบ่
เออเห็นมาตลอดเพราะว่าอยู่กับนี่ใหญ่กับนี่เลย
เออ ครับอืมครับครับ อ้อๆๆๆๆคิด
บ่ได้ไปไสมาไสแต่ซุมลูกซุมเต้าบ่ไป
คิดว่าเขื่อนดีบ่
แต่ก็
อั่นการหลังการมีเขื่อนนี่ดีบ่
ก็มันมันก็ดีอย่างหนึ่งเลยครับคันเราสิเปรียบเทียบคือสมัยนี้เพราะว่า
อืม ครับ
ซุมนั้นเขาเจ้าก็มี อย่างใต้เขื่อนจั่งซี้ก็มีน้ำคลองน้ำหยัง
อืมครับ
เฮ็ดนาปอกนาปังไป
ครับ
ซุมนี้ก็อาชีพก็
อืม
ว่างว่างก็หาปูหาปลาไป
ครับโอ
ซุมป้าซุมลุงก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปจั่งซี้ล่ะ
้ ติทัศทัศนะของเจ้าเบิ่งเบิ่งเขื่อนเป็นจั่งใดเนี่ยเขื่อนลำปาว
โอ้แต่ว่ามันหั้ง
เออ คิดคือว่าหม้องนี้คืออิหยังเนี่ย
ครับคันสิเปรียบเทียบคือเดี๋ยวนี้นั่น
เออ
ผมว่ามันจักเสียหายหลายอยู่ดอก
ติ
เพราะว่ามันก็บ่แม่นเขื่อนน้อยเนาะ
อืม
มันก็ สองแสนกว่าไร่นี่ก็
อืม
ก็เสียหายหลายเติบอยู่
อืมเสียหาย
แต่ว่ามันก็คุ้มอยู่เดะล่ะ
เออผู้ลางคนว่าเป็นนาทุ่งใหญ่ว่าซั่นว่า
ก็เกิดก็หยังไป
<chuckles>
ครับ จักพวกบ้าน
ครับ
แต่กี้แต่ก่อนเขาเจ้าก็ยับย้ายไป
อืม
เจ้าก็ปลูกมันปลูกอ้อยไป
ครับ
อยู่ไปเรื่อยเรื่อยนะ
อืม แต่ว่า สูญเสียไปก็ว่าคิดว่าคุ้มอยู่บ่เนาะ ได้มาคุ้มอ๋อ
ก็คุ้มอยู่ดอกคันคือคุมื้อนี้
ครับ
เพราะว่ามันจั่งใดมันก็ เราก็ยังมีพอมีรายได้อยู่นะ
ครับอืม
ก็ยังดีกว่าทางเขาเจ้าอยู่ทางเขาเจ้าก็แล้งแห้งแล้วบัดนี้ก็
ครับ
บ่มีแนวสิไป
ครับอืม
เอ้อ อยู่เขื่อนเรานี่บัดหาปูหาปลาไปผู้ชำนาญผู้เคยหาก็
ครับ
ก็พอได้ใช้อยู่
ครับอืม
พอได้อยู่ได้กิน
ดีอยู่เนาะ ครับออกหาได้มื้อจักจักเที่ยว
มื้อละเที่ยวล่ะ เพราะว่าไปยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็มา
ติ ไป
มื้อได้มื้อบ่ดอกใส่เบ็ด
ติใส่เจ้าใส่เบ็ดติ
ใส่เบ็ดใส่ด่างเรานี่ล่ะ แต่ว่าก็แล้วตั้งแต่เวลาโอกาส คันปลาด่างถูกก็ลงด่างลงตาข่ายเราจั่งซี้ล่ะ
ติออกออกมาจักโมง
มันก็ประมาณบ่ายโมงรึบ่ายสองนี่ก็ เริ่มสิอยากมาแหน่แล้วล่ะ
อืมบ่ได้ออกแต่เช้าติ
ก็มื้อ ยามมื้อเช้าไปก็ประมาณหกโมงหกโมงกว่าๆนี่ล่ะ
ครับครับ อ๋อโอ้
ก็พอได้อยู่
ๆครับผม
เขาเจ้า อั่น จั่งใด
ครับ
บ่มีแนวสิไปจำเป็นมันก็ <laughs>
ครับครับผม
หาไปพอได้ ครับ
อา